สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมากับเปิดกล่องส่องพระนะครับหรือว่ารังสิตนะครับ ก็ วันนี้มีพระที่ จะมาให้ดูหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์7ชั้นหูประบ่านะครับ หรือว่าในโบราณเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาเรียกว่า7ชั้นพิมพ์ B 7ชั้นนิยมพิมพ์ B ชั้นนิยมพิมพ์ B นะครับ ก็ ทำไมถึงชื่อได้ชื่อนี้มานะครับ เพราะว่า ลองดูเปรียบเทียบนะครับ พระเนี่ย องค์ขวาเนี่ยคือพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ7ชั้นนิยมนะครับ หรือว่า7ชั้นนิยม A นะครับ องค์ซ้ายเนี่ยเป็นหูประบ่านะครับ เป็นพระที่ มีเค้าโครงเดียวกันเลยล่ะนะครับ ถ้าเราปิดนะครับด้านล่างนะครับ ถ้าเราปิดแบบนี้นะ ถ้าเราปิด ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเรามองครึ่งองค์นะครับ เราจะเห็นเลยว่า พระเนี่ยมี เอกลักษณ์นะครับ ลักษณะเนี่ย เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุดที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดเกศไชโยนะครับ คือ กรอบกระจกนะครับ จะมีความคมนะครับ แล้วก็มุมเนี่ยจะจิกลงนะครับ เนี่ยขนาดพระเขาค่อนข้างจะผ่านการใช้ยังเห็นอยู่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฐานของวัดเกศไชโยเนี่ย ทุกพิมพ์เลยดีกว่านะครับ จะมีความโค้ง นะครับ มีความโค้งเหมือนกันนะครับลองดู2องค์3องค์เลยผมเอาให้ดู3องค์เลย2องค์นี้เป็น7ชั้นนิยมนะครับ องค์นี้เป็นหูปลาบานะครับ ลองเห็นได้เนี่ยเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ว่ากรอบกระจกเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่า มีความคมนะครับ ขนาดพระนี้นะเนื้อหาเขายังลุยๆนะยังเห็นมีความคมนะครับ แล้วก็ ถ้าชัดๆนะครับ จะเห็นเส้นใต้นี้นะครับ สมัยโบราณนะเขาเรียกสมัยก่อนนะเขาเรียกว่าเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือขอบ นะครับของกรอบกระจก ซึ่งมีเส้นซุ้ม เส้นซุ้มกรอบด้านในนะมาทับ ตรงนี้ก็เลยเห็นเป็นเส้นลางๆนะครับ ก็ บางองค์ก็เห็นบางองค์ก็ไม่เห็นนะครับ พระเขาถ้าใช้มาหน่อยก็จะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ องค์นี้ก็ไม่มองแทบจะไม่เห็นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้มาบ้างแต่ว่า องค์ที่สวยๆชัดๆเนี่ย จะเห็นเลยว่ามีเส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์หนึ่ง ของพิมพ์7ชั้นนิยมที่ไม่เหมือนพิมพ์อื่นนะครับ คือเส้นล่างสุดเนี่ยเขาจะวิ่งชน2ฝั่งนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยเขาจะวิ่งชน2ฝั่งเลยนะครับ ซึ่ง ก็ ถ้า พิจารณาดีๆจะเห็นเลยว่าพระเนี่ยเขาน่าจะมาจากแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนสร้างก่อนสร้างหลังนะครับ แต่ว่าความเห็นส่วนตัวผมคิดว่า7ชั้นหูปลาบาเนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์ต้นแบบของ7ชั้นนิยม เพราะว่า พระมีความใหญ่กว่านะครับ รายละเอียดเหมือนกันนะ ตั้งแต่ขาลงมาเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ จุดที่จะแตกต่างก็อาจจะเป็นตรงลำตัวนะครับวงแขนนิดหน่อยนะครับแต่จุดที่ชัดๆเลยคือหูนะครับตามชื่อเลยคือหูประบ่านะครับซึ่ง7ชั้นนิยมเนี่ยหูเขาจะตั้งกว่านะครับจะตั้งกว่าแล้วก็ศีรษะเขาจะเล็กกว่านะครับลำคออะไรเขาจะเล็กกว่านะครับเนี่ยเปรียบเทียบให้ดู2องค์นะครับจะได้เห็นความชัดเจนนะครับแล้วก็ เกศนะครับของ7ชั้นนิยมองค์ขวานะครับ ชี้ให้ดูดีกว่า ลองดูนะครับเกศเนี่ยเขาจะเป็นสะบัดนะครับเป็นเปลวเพลิงนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าหูปลาบ่าก็ อาจจะหนากว่าใหญ่กว่านิดนึงนะครับลองดูนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเหมือนกันนะ ลักษณะลำตัวจะเอียงนิดนึงแค่นั้นแหละนะครับแต่ว่า มีความ ไม่ใช่ใกล้เคียง <laughs> ใช้คำว่าใกล้เคียงไม่ได้มีความเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิตรงนี้นะครับตำหนิในจุดนี้นะครับก็มีนะครับองค์นี้จะติดไม่ชัดนะครับแต่องค์นี้เห็นไหมก็มีเหมือนกันนะครับตำหนิในพิมพ์นะครับ ก็เป็นจุดที่ เชื่อได้ว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกันแล้วก็อาจจะแก้ไขกันมานะครับเนื้อหานี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเป็นลักษณะเนื้อที่ ออกไปในทางแก่น้ำมันนะครับเวลาใช้มากๆเนี่ยเขาก็จะเนื้อเป็นสีลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเราจะพบเห็นได้ในเกือบทุกพิมพ์ของวัดเกศไชโยนะครับ ลองดูนะครับลองสังเกตดูนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของ สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับทั้งสองพิมพ์นี้นะ ที่เราชี้ชัดได้ว่าน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับลองดูตรงคอนะครับ จะเห็นเลยว่า ตรงช่วงนี้นะครับ เนี่ยตรงช่วงนี้นะ จุดเดียวกันนะครับลองดูนะ จะมีลักษณะเดียวกันนะครับคือฝั่งนี้มันจะวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็จะวิ่งออกมา เห็นไหมครับลักษณะเดียวกันนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้จะเห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นลักษณะของแขนที่ทำเหมือนกันนะครับคือจะยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงนะครับอันนี้จะเอาอยู่ในแนวราบกว่านะครับซึ่งจะทำให้เห็นว่า พระเนี่ยท่าน เรามองแล้วเหมือนกับท่านนั่งเอียงไปทางซ้ายของเรา นะครับ แขนขวาของท่านยาวกว่านะครับเหมือนแบบมองไปทางซ้ายเอียงนิดนึงนะครับเป็นการแกะแม่พิมพ์นะครับ ซึ่ง เนี่ยอยากเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าพระเนี่ยมีความเหมือนกันนะครับ เล็กใหญ่อาจจะต่างกันได้นิดหน่อยนะครับ7ชั้นนิยมเองก็มีหลายขนาดนะครับมีเล็กมีใหญ่นะครับองค์นี้เป็น7ชั้นหูประบ่านะครับ พระนี่สวยคมเลยนะครับ ลองดูนะครับนี่โหพิมพ์เพิ่มก็ค่อนข้างจะดีพิมพ์นี้ถามว่าค่านิยมแพงไหมนะครับพิมพ์นี้จริงๆแล้ว ในสมัยก่อนนะครับพิมพ์นี้ก็เป็นรองแค่7ชั้นนิยมนะครับในปัจจุบันก็อาจจะอยู่ในระดับเดียวกับ6ชั้น6ตลอด6ชั้นตลอดนะครับสวยๆไม่สมบูรณ์ไม่ชำรุดเนี่ยองค์หนึ่งก็ต้องมีล้านล้านนิดๆนะครับสวยมากๆก็ล้านกว่าบาทนะครับหากชำรุดก็ อยู่ในเกณฑ์เดียวกับ6ชั้น6ตลอด6ชั้น6ตลอดนะครับแต่ถ้าถามผมนะพระที่เป็นพิมพ์นี้เนี่ย น่าใช้กว่าน่าเก็บกว่า6ชั้น6ตลอดเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มีความ เชื่อมโยงกับพิมพ์นิยมที่สุดนะครับคือ7ชั้นนิยมนะครับซึ่งมีความเหมือนกันเลยล่ะนะครับแล้วก็พระบางองค์เนี่ย บางทีสึกเลือนไปนะครับเขาซ่อมแซมไปซ่อมแซมมากลายเป็น7ชั้นนิยมนะครับองค์นี้นะครับพิมพ์นี้นะ มันก็มีความคล้ายกันจนเหมือนกันนะครับแต่จะแตกต่างกันแค่ ช่วงศีรษะด้านบนนิดนึงนะครับแล้วก็หูแค่นั้นเองนะครับซึ่ง ก็เป็นพระที่ หาชมได้ยากนะบางส่วนกลายไปเป็น7ชั้นนิยมแล้วก็เยอะนะครับ องค์นี้ก็ถือว่า เนื้อจัดดีนะครับแล้วก็ มีธรรมชาติเดิมๆนะครับพิมพ์ทรงเขาได้ลึกคมนะครับซุ้มอาจจะ สึกไปหน่อยนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยน่าจะเป็นอยู่ในเลี่ยมโบราณนะครับพระองค์นี้นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของวัดเกศไชโยโดยมากแล้วเนี่ย วัดเกศไชโยด้านข้างจะไม่มีรอยปรินะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของไม่แท้โดยมากแล้วจะเป็นรอยปรินะครับเพราะว่า วัดเกศไชโยโดยมากแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นรอยฝนส่วนใหญ่นะครับอาจจะโค้งมนนะครับหรือว่า อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่จะไม่มีรอยปริในแนวนอนนะครับส่วนใหญ่นะ จะไม่มีรอยปริในแนวนอนนะครับ นี่ก็เป็น7ชั้นนิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ วัดเกศไชโยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าพระเนี่ยจริงๆแล้ว ปีกส่วนเกินเนี่ยนะครับเป็นปีกที่ เกินจากตอนกดพิมพ์นะครับปีกช่วงนี้นะครับแม่พิมพ์เขาจริงๆแล้วเขามีแม่พิมพ์แค่นี้นะครับตามกรอบนี้เลยนะครับแม่พิมพ์คือจุดที่ลึกลงไปในแม่พิมพ์นะครับสมมุติว่าเรานึกภาพตอนกดนะครับอยู่ท่านี้นะ แม่พิมพ์จริงๆแล้วเนี่ยมีความลึกเท่ากับขอบนี้ขอบเล็กนะครับแต่ว่าส่วนที่เกินขึ้นมาเนี่ยเป็นส่วนที่เขา ย้ำย้ำย้ำปั้นๆเข้าไปนะครับแล้วก็รูปทรงก็อาจจะเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้อาจจะเป็นกลมหรืออะไรก็ได้นะครับพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาตัดนะครับแล้วก็ฝนมุมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ของวัดเกศไชโยอยู่แล้วนะครับแทบที่เราจะเจอทุกพิมพ์เลยล่ะนะครับเป็นการฝนมุมนะครับโดยมากนะครับ จะไม่ค่อยมีตัดชิดมากๆแบบนี้พอตัดชิดมากๆแบบนี้ก็จะดู คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับขนาดเนี่ยเขาก็จะพอๆกับ พวกวัดระฆังมงคลพรหมนะครับ นี่เปรียบเทียบกับวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมให้ดูนะครับ เนี่ยเราจะลองดูว่า แม่พิมพ์เนี่ยเขาเป็นลักษณะเดียวกันนะครับแต่ว่า พวกบางขุนพรหมวัดระฆังเนี่ยเขาจะมีความลึก ของลำตัวของพระมากกว่านะครับในขณะที่วัดเกศไชโยเนี่ย รายละเอียดเขาค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ อย่าสังเกตได้หนึ่งคือฐานนะครับแล้วก็รายละเอียดโดยรอบนะครับขอบเขิบอะไรเงี้ยนะครับเขาจะเหลือให้เห็นมากกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าเหลือให้เห็นมากกว่าในขณะที่ วัดระฆังหรือบางขุนพรหมเนี่ยเขาจะตัดชิดเลยนะครับพอตัดชิดก็จะเป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดตัดห่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เอาให้ดู3องค์นะครับ โดยมากเราจะเจอแถบแบบนี้ซะเยอะอันนี้ก็ตัดชิดหน่อยนะครับอันนี้คือถ้าเป็นวัดระฆังเขาตัดไม่เห็นขอบเลยแล้วกันนะครับแต่ว่า เป็นลักษณะในการจัดสร้างแบบเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะในการจัดสร้างแบบเดียวกันนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาส่องให้ดูก่อนว่า วัดเกศไชโยนะครับเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับเนื้อหานะครับ หากล้องสักครู่ วัดเกศไชโยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรา เห็นบ่อยๆนะครับ ผมว่า มันก็จะ ดูไม่ยากนะดูไม่ยากนะ เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราเจอพระแบบนี้เราจะรู้ได้เลยว่าพระแบบนี้เป็นพระแท้เลยนะครับเนี่ยผมอยากให้ดูเนื้อหานะครับเวลาที่ เขา ผ่านการใช้มาบ้างนะครับเขาก็จะมีลักษณะ ที่เป็น ขาวใสๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ยจะเห็นเป็นก้อนขาวๆนะครับแล้วก็จะมี ลักษณะเนื้อที่เป็นใสๆนะครับถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงกาวลาเท็กซ์ที่แห้งนะครับกาวลาเท็กซ์เนี่ยจะมีเนื้อกาวที่เป็นขาวๆแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นใสๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้นึกถึงแบบนั้นแล้วกันนะครับส่วนวัดเกศไชโยเนี่ยมวลสารเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ หลากหลายนะครับจะมี มวลสารที่ ค่อนข้างจะเจอใน วัดเกศไชโยอย่างเดียวนะผมลองหาให้ดูนะจะเป็นเม็ดสีส้มๆสะท้อนแสงนะครับจะเจอในวัดเกศไชโยนะครับซึ่งไม่เจอในวัดอื่นนะ องค์นี้ก็ต้องไล่หาดูก่อนนะครับไม่ได้ส่องไว้ก่อนนะครับแต่ว่าอย่างจุดตรงหน้าสีเขาเรียกอะไรหน้าท่านนะครับจะเห็นเม็ดก้อนขาวๆแบบเดียวกับ วัดระฆังนะครับ แล้วก็ ในองค์พระเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่า จะเป็นมวลสารเยอะๆไปหมดเลยนะครับ นี่องค์นี้ก็ค่อนข้างจะเป็นพิมพ์ที่แบบ เนี่ยหูเหอลองดูนะครับมีความคมขนาดว่าเขาใช้มาแบบ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับหูเนี่ยมีความคมเลยนะครับ หูขวา นะครับจะแตะไหล่แต่ว่าหูซ้ายเนี่ยจะพัดพาดเฉยๆนะครับ นี่หูเนี่ยเขาคมกริบเลยนะครับเราเห็นไหม ดูอกนะครับดูแขนนะครับสิ่งที่น่าจดจำก็คือ ความลึกของแม่พิมพ์และวงแขนนะครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่เรา ทำให้เราเห็นถึง แม่พิมพ์นะครับที่เขาเรียกอะไรแม่พิมพ์แรกนะครับถ้าเป็นพระเกก็เขาจะถอดมานะครับแล้วดูวงแขนนะครับแขนเขาไม่ได้ เท่ากันทั้งหมดนะครับมองจากแขนซ้ายขององค์พระนะครับจะล่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะเรียวเล็กจนถึงจุดที่เล็กที่สุดก็คือตรงหน้าตักนะครับแต่จุดที่เขา เขาเรียกอะไรจุดที่เขาสัมผัสมือทั้งสองฝั่งไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับมองดีๆนะครับ จะเยื้องมาทางขวามือเรานิดนึงนะครับสังเกตไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับดูแขนนะครับก็ ล่ำลงมานะครับจนถึงจุดล่างสุดนะครับ ตรงจุดที่เขาเรียกว่า ใต้อกนะครับอกก็จะมีลักษณะคล้ายๆรูปฟันนะครับ จะสังเกตได้คล้ายๆรูปซี่ฟันนะครับฟันของคนเรานะครับจะเป็นลักษณะเป็นซี่แบบนั้นนะครับ ในองค์นี้ค่อนข้างจะ มีพิมพ์ที่ค่อนข้างจะเดิมมากๆนะครับยังเห็นพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับจะเห็นได้เลยว่าลองดูร่องแขนนะครับมีความลึกมากๆนะครับ นี่ลองดูนะครับร่องแขนมีความลึกนะครับแล้วก็จุดต่างๆเนี่ยมีความคมนะครับอย่างเช่นใบหูนะครับเห็นไหมครับ มีความลึกคมนะครับ แขนเนี่ยลองดูนะครับตั้งขึ้นมาเลยนะครับ น่าจดจำนะครับบริเวณนี้นะครับนี่คือหลักการในการจำพิมพ์ทรงนะครับ ขาสองฝั่งนะครับ เขาเรียกเลยหัวเข่าตรงนี้นะครับก็จะ เป็นสามเหลี่ยมแหลมขึ้นมานะครับถ้าชัดๆนะครับจะเป็นอินทนูเลยนะครับ ส่วนฐานลองดูความคมของฐานนะครับ มีความคมมากๆนะครับ ทุกเส้นฐานนะครับถ้าชัดๆเนี่ยจะเห็นรอยเหมือนแบบรอยจิกเลยล่ะนะครับ นี่ก็อาจจะผ่านการใช้มาบ้างนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับนี่คือด้านข้างนะครับก็จะเห็นมวลสารแล้วก็ มีการหลุดล่อนของมวลสารบ้างนะครับ นี่คือเนื้อที่เป็นแบบ เอกลักษณ์ของวัดเกศไชโยนะครับแล้วก็เป็นเนื้อที่น่าจดจำนะครับแบบนี้เราจะเจอเห็นเจอบ่อยๆพบเจอบ่อยๆนะครับ ให้ดูด้านหลังบ้างนะครับ นี่มวลสารนะครับก็จะมีรอยลบรอยตะไบรอยอะไรเงี้ยบ้างกระดาษทรายขัดอะไรแบบนี้บ้างนะครับพวกนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวลองดูความหนึบนุ่มของเนื้อนะครับแล้วก็ มวลสารที่หลุดล่อนออกไปนะครับ นี่ลองดูความปึ๊กเลยนะครับเนื้อปึ๊กเลยนะ ผ่านการใช้มาบ้างเนื้อเขาก็จับดีนะครับ ดูด้านหน้าอีกทีนะครับจุดนี้คือจุดที่น่าสังเกตและก็น่าจดจำนะครับ ตรงวงแขนนะครับจะสังเกตว่าวงแขนเขาไม่ได้เท่ากันทั้งหมดนะครับก็ ลักษณะเหมือนคนจริงนะครับช่วงแขนด้านบนเขาเรียกลำแขนด้านบนก็จะใหญ่หน่อยนะครับตรงกล้ามนะครับข้อศอกนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่งอแขนนะครับแล้วก็ตรงมือนะครับจะเห็นได้เลยว่าการแกะแม่พิมพ์เนี่ยค่อนข้างจะแกะได้เหมือนจริงนะครับ จุดด้านนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะพระพิมพ์นี้ผมว่าคล้ายๆกับพิมพ์นาคปรกนะถ้าเราไปดูพวกพระบูชานะครับฐานจะคล้ายๆพิมพ์นาคปรกคือเหมือนกับ ม้วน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 ขึ้นไปเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับซึ่งต่างกับ สมเด็จวัดระฆังหรือวัดเกศไชโยนะโทษทีสมเด็จวัดระฆังหรือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับซึ่งทำเป็นลักษณะฐานสิงห์นะครับ จะต่างกันนะครับเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับลักษณะแบบนี้จะคล้ายๆกับจุดที่เราเจอในพระนาคปรกนะครับเป็นพระบูชานะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นฐานม้ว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 นขึ้นไปด้านบนนะครับ ลองดูนะครับ ปลายฐานจะคมนะครับแล้วก็ เวลาที่เรามองขึ้นไปแบบนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่า เขาจะมีความโค้งนะครับแต่ว่า จะโค้งเป็นคู่ๆนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะโค้งเป็นคู่ๆนะครับ เหมือนกับจริงๆแล้วตั้งใจแกะแยกกันนะครับถ้าเรามองมุมนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เขาจับคู่กันนะครับเป็นคู่ๆนะครับไม่ได้เหมือนกันไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ทั้ง7ชั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าจับเป็นคู่ๆนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ ความรู้ไปพอสมควรนะครับกับพระ พิมพ์นะครับที่เรียกว่าเป็น7ชั้นหูประบ่านะครับวัดเกศไชโย7ชั้นหูประบ่านะครับ ซึ่งองค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ครูได้องค์หนึ่งนะครับเพราะว่ามีพระพิมพ์เป็นพิมพ์เดิมๆนะครับมีพระนี้เขามีชำรุดด้านข้างนะครับปิ้นแปะเขาเรียกอะไร ผมว่าน่าจะอยู่ในเลี่ยมแล้วก็แบบ ใส่จนแน่นรัดนะแล้วก็ปริข้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็ จัดว่าเป็นอะไรที่ หาชมได้ยากนะครับพระพิมพ์เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมีองค์อื่นมาให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนะครับระหว่าง7ชั้นนิยมนะครับกับ7ชั้นหูประบ่านะครับ ขวากับซ้ายคือ7ชั้นนิยมนะครับตรงกลางคือหูประบ่านะครับจะเห็นถึงความ เหมือนและความแตกต่างของพระ ทั้ง3องค์นะครับซึ่งอยู่ในคนละสภาพคนละ การใช้งานนะครับ ก็ แต่ว่าเขายังมีเค้าโครงเดียวกันนะครับซึ่ง เราพอจะพิจารณาออกเวลาที่เรามองพร้อมกันแบบนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นเลยละนะครับว่ามันมีความคล้ายกันนะครับ โอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามได้นะครับในเพจ Auanrangsit.com นะครับหรือใน YouTube นะครับก็ search Auanrangsit Thaprachan นะครับหรือ search Google เลยนะครับพิมพ์อ้วนรังสิตภาษาไทยก็ได้แล้วใส่คำว่าพระเครื่องเนี่ยขึ้นแน่นอนนะครับมีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านหรือเป็นอะไรนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ